อ๋อทางซ้ายทางซ้าย ไปเว้าแล้วก็ไป อันนี้มอหยังสบายดีสบายดีม.7ด้วยกันบ่โอ้จบเบิดแล้ว
น้องซื้อนางอึ่ง
นางอึ้ง โอ้มักกินอึ้งกันบ่นี่ สบายดียามมื้อเช้าสบายดีกะน้อง สาวคำม่วนเมืองลาวฮะมื้อนี้ยังอยู่กันอีกมื้อนึงนะครับกะว่าจะ อีกมื้อนี้เฮากะมื้อแล้วล่ะนะฮะแต่ก่อนอื่นกะเฮากะเบิ่งเพิ่นเอ็ดเวียกก่อนนะครับเอ็ดงานนี่คือเอ็ดงานเด้อนี่ งานหยัง
ขายเลขจดเลข
ขายเลข <laughs> เมื่อกี้เพิ่นไปเฮียนมานะฮะเพิ่นไปเฮียนมาช่วงพักเที่ยงกะได้มาเจอน้องเพิ่นคนที่มาซื้อเลขนี้เขาซื้อทางออนไลน์ฮะซื้อทางมือถือเขามาแต่ไส
มาแต่ น่าน
ฮะ
น่าน
โอ้
จังหวัดน่าน
จากจังหวัดน่านเลยวะจากประเทศไทย
โดย
เขาซื้ออยู่นี่คนจังหวัดน่านคนกรุงเทพ FC นะฮะโทรไลน์เข้ามาซื้อเลขกับเพิ่น อยากอุดหนุนเพิ่นนะฮะ
อุดหนุน
เลขลาวเลขลาวนี่สิออกทุกวันเท่าไหร่
จันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์เนาะ อาทิตย์หนึ่งออก3เธอสำหรับเลขลาวนี่ก็เป็นอาชีพหนึ่งนะฮะ ที่ หลังจากที่เรียนแล้วก็น้องก็ได้มาขายเลขนะฮะขายเลขหลังจากขายเลขแล้วก็ช่วงแรกๆมากะขายเหล้านะฮะขายเหล้าขายน้ำมันที่เป็นขวดนะฮะ นี่เบื้องเลขก่อน เอาเดี๋ยวคือจดเอียงๆซะนะ
หึมีสองบ่อน
โอ้ วิธีการจดของเพิ่นนะครับกะจังซี่แหละเอียงกระดาษแล้วก็เขี
แต่บ่ได้เจอแบบนี้เนาะ
ยนลง คือบ่เขียนแบบ
แบบนี้
ธรรมดาจังซี่เขียนซี่ก็ได้อยู่บ่
มันบ่ถนัด
บ่นัด
แม่น
เขียนลงปันคนจีนเนี่ยนะเนี่ย
แบบนี้แบบนี้ก็
แล้วไปเฮียนเดีย
ไปเฮียนกับแบบนี้
เอาเสียงเขียนลงกันสินะที่เขียนได้
เขียนแบบนี้เลย มันถนัดแบบนี้
โอ้ตายแล้วเดี๋ยว เอาเขียนไปเขียนไปเอ็ดไปเอ็ดไป
แบบนี้เนาะ
เอ็ดไปเลยอ๋อถ้าเกิดว่าไปเฮียนกับ สมุดหนังสือสมุดกับเอียงจังซี่แล้วก็เขียนลง เขียนตัวภาษาลาวเขียนตรงหนังสือลาวเขียนลงข้างใต้โอ้ยตายแล้วเด็กน้อยสมัยใหม่
แม่น
เขียนลายละเขียนลายคนเลย
มีบางคนเขียนแบบนี้
ฮะ
เขียนหนังสือหนังสือจะปิ่นทางนี้แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้อันนี้
เขียนกลับหลัง โอ้ตายละ อะไรคนเขียนกลับหลังพร้อมโอ้
มือแล้วแต่กันแม่นี่ก็มี
ถ้าได้เฮาต้องเขียนตรงๆนี่ก็ยังเขียนยากละ
การจับบิดกัน
แล้วจะ เอียงสมุดเพิ่นเอียงเขียนจังซี่เขียนลงฮะอยู่นี่เขาเขียนลง ทุกคนอยู่บ่อยู่ห้อง ที่เขียนลง
คน
ทุกคนนะ
คนก็เขียนแบบนี้
เขียนลงหมดเลย
บางคนก็เขียนแบบนี้
โอ้ นึกว่าจะเขียนแนวตั้งหนังสือแนวตั้งบ่มีแล้วแม่นบ่
แบบนี้หายากแบบนี้ แบบนี้ก็คือหายาก
เขียนแนวตั้งที่บ่มีละโอ้
บ่มีแล้วแบบนี้
ส่วนมากก็เขียนลงเนาะคล้ายๆภาษาจีนคล้ายๆภาษาจีนเขียนลงเขียนลง
แบบนี้แม่
คือเขียนเปลี่ยนนะแสดงว่าเอียงไงเนี่ย มือเอียงมากเลย นะ มันสิ้นนะมันสิ้นเอาให้น้องจดหวยก่อนนะฮะ
นี่ก็มี
จดหวยนี่คืออาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับก่อนไปเฮียน เดี๋ยวจังใดมื้อนี้ เฮาจะ กินข้าวเสร็จนะฮะเฮาจะตามเพื่อนไปเบิ่งโรงเรียนก่อนจักหน่อยเนาะไปได้อยู่เนาะไปเบิ่งโรงเรียนก่อนจักหน่อยว่าเป็นจังไดเฮียนอยู่ไสเมืองยมราชนะครับเมืองยมราชแขวงคำม่วนเอา
ได้
เบิ่งเอ็ดแนวอยู่แนวกินข้าวเช้าเพิ่นน่ะกินเทง ข้าวเช้าผู้สาวนะสบายดีสบายดีสาวเสื้อแดง โอ้แล้วต้มหยัง
ต้มไก่
โอ้ต้มไก่บ่โอเคมื้อนี้ต้มไก่เด้อไก่แล้วไก่แล้ว มื้อนี้ต้มไก่ ต้มไก่เนาะต้มไก่กับหยัง
ทอดซี ซีนหมูแน่
โอ้
ยังพันเห็ดกำไร
บ่ต้องเอ็ดก็ได้เอ็ดง่ายๆมากินก่อนก็ได้
ง่ายอยู่ง่ายอยู่
อันนี้เป็น เจ้าเคยปีนขึ้นไปภูเขาอยู่
บ่เลย
เอาเป็นอย่างมันอยู่ไกลเจ้าได้นี่
บ่กล้า
<laughs> อยู่ไกลๆกัน บ่กล้าบ่
<laughs> ย้าน
บ่แต่เคยเข้าไปบ่มองมันจะมีทางเข้าไป เคยบ่เคยเข้าไปบ่บ่เคยเนาะ
บ่เคยไปทาง ไปหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้
เคยเข้าไป หาหน่อไม้หาอยู่อ๋อเคยขึ้นไปอยู่แต่ไปหาหน่อไม้แม่นบ่
ไปทางนี้หักขึ้นเราบ่ได้ขึ้นมีแต่ดอนตีนผาว่างั้นซะ
อ๋อ ปีนผาขึ้นไป แต่กับ
แต่ว่าเขาก็เฮ็ดสวนแหละเด้
มีคนเข้าไปบ่
มีแหละเขาเฮ็ดอัน
เขาเข้าไปหาสัตว์ป่าหาอย่างเนาะ
โอ้ ยินเสียงปืนตลอดได้
แม่นบ่
เขาลักยิง
มีสัตว์ป่าแล้วเนาะหลายอย่างนั้นเฮาบ่ฮู้ว่าเป็นสัตว์หยังลิงก็น่าจะมีนะ
นี่แหละ แม่
เชียงลิงเชียงค้าง
เขาลักเขาก็ลักยิงหั่นแหละมันก็ได้ยินเสียงปืนอยู่บางเทื่อ เขาก็บ่ได้ให้ยิงดอกนะ แล้วเขาลักยิง
บรรยากาศดีมากเลยดีแล้วที่แดดบ่ออกโอ้
แม่นแล้วก็ดีงาม
สบายเลยเนาะปกติถ้าแดดออกนี่แบบฮ้อนมองนี่นะ อบเลยเนาะยังกระเตาปั่นเตาเลยนะฮะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวถ้ากินไก่ครับ ถ้าจะแล้วล่ะ นะฮะไก่ ข้าวเสาเฮา ขออนุญาตเด้อขออนุญาตกายในเด้อเฮามาลายมือทักทายกันละ หมากับแมวอยู่นำกันได้
ปีโป้ปีโป้
ปีโป้ปีโป้ ปีโป้ปีโป้ เอา อันนี้บ่พักสิเอาไปขายอ่ะ
แม่
โอ้พักยังเนี่ยนี่ โอ้พักอันนี้ตัวนี้
เปิดเบิ่งเลยผักอื้อผักหยัง
โอ้ ใบง่าตัวนี้เขาเอื้อนว่าใบ บ่ได้ค่อยเอื้อนว่าใบง่า <laughs> มันหอมเขาไปห่อหมูห่ออย่างนี้แซ่บๆตัวนี้ ซิมของเราเนี่ย เราล้างเรียบร้อยแล้วล่ะล้างจับดีเลยฮะ แม่นโพด โอ้คนมากินเนื้อพักกันนี่นะ น้ำเต็มเลยฮะไป โอเคถ้ากินข้าวครับ เอาจะไปใช้
เอาเงิน
เอาเขาโอนมาเลยบ่
แม่นโอนมาเลย
อ๋อเมื่อกี้นี่ก็คือ คีนเซ็ตเขาโอนมา ไปกดเอาอยู่แบงก์กันปะ
บ่ไป เข้าในร้าน
เขาในหารอ๋อบอกให้เขาโอนให้โอเคไปเอา
แม่นโอนเข้าในบัญชีร้าน
อ๋อเพิ่นไป
ก่อน
เรียบร้อยแล้วก็เพิ่นก็ไปเอาเงินนะฮะวันนี้มันก็ไปเอาเงินนะฮะคนไทยที่ซื้อหวยสามารถ ออนไลน์มาได้ครับออนไลน์มาได้ที่ เข้าไปทักในสาวคำม่วนเมืองลาวก็ได้ครับอยู่ในช่อง YouTube นะฮะสาวคำม่วนเมืองลาวนะ
ก่อน สองคนหนัง
มาแล้วมาแล้วข้าวเช้าเฮากิน บ่ายโมงพอดีเลย13 นาฬิกาข้าวเช้าอยู่นี่กินข้าวเช้ากันจังซีบ่ ประมาณนี้เนาะ
เรื่องกันแนวนี้คันมีเวียก
สมพ่อมีแต่ผู้หุ่นดีๆเนาะ
เรื่องค่ะ กิน2 โมง
เอา มีต้มไก่
หึ
ชิ้นหมูแล้วก็หน่อไม้มื้อเช้านี้นะฮะเฮาไปตลาดมากะนี้แหละเมนูเฮามื้อนี้นะครับข้าวเช้าเฮาเอาลงมือป่ะนี่
อืมลงมือเลย
แซ่บแซ่บ ลงมือลงมือ
หลายเวียกโพด
บ่ อ่ะมากินด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ
เพื่อบ่ได้กินข้าวเช้า
โอ้เดี๋ยวเด้อ เอามากินด้วยกันเด้อป่ะนี่ เอาลุยเลย ลุยเลยแล้วอย่าเกรงใจได้เอ็กคือเฮิรนนี่แหละ
เรื่องบินมาผ่านเนาะ
อ่ะกินกินกิน
แควแฮน
จีเลยเอาการบ่วงจีเลย
มาเด้อมากินมากันเด้อพี่น้องเด้อเอาวันนี้ เอาลุยสามสาวครับสามสาวสามสาวผู้นี้เอ้ยใหญ่ผู้นี้คนกลาง ยิงกลางยิงเล็ก
เด็ก
ยิงโลส
ยิงกลางโสดเบอร์เดอร์นี่โสดทั้งหมดเลยเนาะโสดทั้งหมดเลยอันนี้ก็บ่อยากโอ้บ่อยากโสด <laughs> อ่ะฮาสิซิมเบิ่งอ่ะต้มไก่เจ้าต้มเป็นปะเจ้าต้มเนาะ
แม่น
ไว้เอาไปไก่เท่าไหร่อ๋อยื้อฮอดเด้อ เอาต้มไก่ไก่มื้อเช้านี่ฮะ ซิมเบิ่งกันมา แซ่บ โอ้เอ็ดแซ่บไหมเนี่ย ผู้ใดได้เป็นเม่เนี่ยโอ้โชคดีหลายเติบเลยเนาะ <laughs> เอ็ดเรากินกับแซ่บครับแซ่บ ชิ้นหมู ย่างไก่แล้วได้ซื้อซอย <laughs> ไปเฮามื้อนี้เฮาสิตามน้องปาดไปที่โรงเรียน จากนี้ไปโรงเรียนเจ้าหกลักเนาะประมาณ 5-6 ลักนี่แหละเข้าไปอยู่ที่เมืองยมราชเนาะ
ประมาณ 5-6 ลัก แม่นกายตลาดไป
ปะเดี๋ยวตามไป
ค่ะ
ไปออกไปก่อน ไปก็เด้อผู้สาวเด้อ ผู้สาวเด้อเอาไปก็เด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย ไป อยู่นี่เขาเลี้ยงแบนะครับจะเห็นแบเมื่อวานก็รถส้นแบตายไปตัวหนึ่ง แบนี่สิอาศัยอยู่ ตามถนนนี่แหละนะฮะหากินหั่นกินนี่ อยู่กันเป็นกลุ่ม อยู่กันเป็นกลุ่ม ไปเดี๋ยวไปเบิ่งดูครับโรงเรียนเป็นจังไดนะฮะ นี่ฮะแบ อยู่จังซี่ล่ะขี่รถเร็วๆมาบ่ค่อยหลบ ก็เลยถือต่ำไปเลยนะฮะขวามือนี้เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะ เปิด24ชั่วโมงเปิด24ชั่วโมงสบายดี ขายคุยอ่างเลยซากกระเบือจะเลิกลบนะเซเว่นในบ้านอันนี้เปิด24ชั่วโมงอีหลีเลย เดี๋ยวขากลับค่อยไปเบิ้งว่าเพิ่นขายอย่างแน่เซเว่นเฮา <laughs> เซเว่นอยู่ นี่แหละครับก่อนเข้ายมราชนะบ้านถ้ำพวง
เรายังไปห้ามหมู่กันนะ
ฮะ
เรายังไปห้ามหมู่
อ๋อไปฮับหมู่บ่
แบบเลยไปหา
โอเคบ่แล้วไปฮับน้ำกัน <laughs> สิเลยไปท่านเลยมีหูจักผู้ใด อันนี้บ้านหยัง
สาวแบบนี้เราขี่รถ มาทำพวง
อ๋อน้ำพ่วงคือกันบ่อ๋อบ้านน้ำพ่วงหมดเลยอันนี้นะอ๋อ อันนี้โมเมนต์น้ำพ่วงอันนี้บ้านยังอันนี้ สบายดี โอ้บ้านถ้ำโพงคือกันนะนี่กัน บ้านถ้ำพวงถ้ำโพง จะได้บรรยากาศดีมากเลยมื้อนี้บ่มีแดดครับโชคดีมากโอ้เฮือนหลังนี้แบบ ส่งยุโรป ฮอดแล้ว อ๋อท่าอยู่นี่บ่ โอเค อยู่โอ้อยู่ลึกเลยนะเนี่ยอยู่โซนๆบ้านเลย เงียบๆดีเนาะอันนี้ก็บ้านถ้ำพ่วงคือกันแม่นบ่
แม่น อันนี้ก็จะเป็น
หมู่ เข้าไปพุ่นไปใส่
ไปห้องการศึกษา
ห้องการศึกษาโอ้ตังอยู่นี่
ทางในก็จะมีเฮือนแบบคนแบบมีเงินหลาย
โอ้
ถึงว่าสิอยู่ในป่าก็ถือว่า
เพื่อนเศรษฐีส่วนมากสิอยู่ในป่าเนาะ
<laughs> นี่ เออ
อันนี้ก็เฮียนหม้อเดียวกันบ่
แม่นม .7 หมู่เดียว
ม .7 จบคือกันจบคือกัน จบคือกัน สิไปเฮียนต่อบ่หรือว่าเขาจะไปเอ็ดเวียก
ยังบ่ฮู้เลยน่าจะเฮ็ดเวียกก่อน
บ่ฮู้เอ็ดเวียกก่อนเนาะ
จึงไปเรียน
แม่นอยู่ดอก ไปสบายดีสบายดีอันนี้หมู่น้องปาดแม่นบ่
แม่น
หมู่น้องปาดสบายดีสบายดีซื้อหยัง
สบายดี
สื่อเส้นนี้
เส้นนี้โอเคเฮาจะไปเฮียนบ่
โดย
จบแล้วบ่ต้องไปก็ได้ จบแล้วบ่
ไม่ได้ไปไปทำงาน
<laughs> ป้าสาป้า เฮาออกเดินทางกันนะฮะ อันนี้บ้านน้องเนาะน้องซันนี่น้องซันนี่ ไปเบิ่งโรงเรียนกันครับว่าจะเป็นจังไดอยู่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับด้านหน้านี่คือภูเขานะฮะภูเขาล้อมรอบเลยนะครับอิจฉาคนแถวนี้คือกันนะฮะที่ได้ ปลูกเฮือนปลูกอย่างอยู่ท่ามกลางภูเขานะฮะ อากาศก็ดีแซงไป ไปก่อนไปก่อน
ไป
ไปไปไปก่อนไปก่อน ตามน้องเขาไปเบิ้งนะฮะอย่าไปเบิ้งซื้อว่าอยู่โรงเรียนน่ะ ตอนนี้เป็นยังไงโรงเรียนอยู่ในเมืองยมราชนะฮะ เมืองยมราช กะก้อนฮอด หน้ากายครับก้อนฮอดหน้ากายเป็นเส้นที่จะมุ่งหน้าไปหน้ากายเส้นนี้จะออกไปฮอดพูนครับลักเศร้านะฮะแลนอ้อมเป็นวงกลมเลยเป็นเส้นถือได้ว่าสวยงามนะครับมีความสวยงามถ้าเลยหน้ากายไปก็แห้งมีแต่คุณเขาไหลกันนะครับน่าจะใกล้จะฮอดโรงเรียนแล้วล่ะ ยมราชนะฮะ อ๋อเฮียนอยู่นี่บ่
แม่นี่
อ๋อทางซ้ายทางซ้าย ทางขวาเนี่ยเป็นเด็กน้อย โอเคโอเค ป้าเลี้ยว ไปเข้าไปน้ำเขามือนี้ อ๋อนี่ฮะอันนี้เป็นทางของเด็กน้อยฮะ เด็กน้อยสิอยู่ทางผี ไอ้หยังลงไอ้หยังสิแหลนข้าม ระวังรถเด้อ ไปว้าวแล้วก็ไป <laughs> แล้วเขาเข้าเฮียนกันบ่ายสองอยู่นี่ เฮียนกันบ่าย2 โมงนะฮะ เอาอาจจะ อ๋อ โรงเรียน เอา จอดเบิ่งกันจักหน่อย แป๊บหนึ่ง อ๋อเฮียนอยู่นี่เนาะ เฮียนอยู่นี่สุดนักเรียนอยู่นี่นะฮะจะใส่เป็นผ้าซิ่น ใส่เป็นผ้าซิ่นนะฮะ ใส่เป็นผ้าซิ่นเจ้าเรียนอยู่ห้องไหน
ฮะ
เรียนอยู่ห้องไหนป้าเดี๋ยวไปส่งห้อง
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไปส่งห้องแล้วก็ออก คู่สิบ่หายบ่ บ่หายเดี๋ยวเนาะ
บอกให้ที่ให้ความร่วมมือดิ
<laughs> เอา
อันนี้ก็คืออ๋อก่อน
เออ เออ คู่คือสิบ่หายดอกเฮาเข้ามาในโรงเรียนโรงเรียนนะฮะโรงเรียนอันนี้เป็นโรงเรียนมัธยมนะฮะมัธยมอยู่นี้มีฮอดม.7 การแต่งตัวก็จะเป็นจังซี่น้องก็จะใส่ผ้าซิ่น
ใส่
ใส่
สนมขาว
ผ้าซิ่นเนาะแล้วก็ซื้อไป ย่างเข้าไปเบิ่งนำกันนะ
ห้องก็
อยู่ห้องไหน อ๋อสุดป่ะ
บ่สุดปานใดห้องกายห้องนี้ไป
โอเค
อันนี้ก็คือห้องม.72
ไป อ๋อม.7/2 ม.7/2ฮะเป็นโรงเรียนม.7/2
นี่มาฮอดแล้ว
เอาห้องเฮียนห้องนี้บ่
แม่นห้อง
อ๋อเฮียนห้องนี้สบายดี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 อันนี้คุณครูวะเนี่ย
พอมี
โอ้ยคุณครูโอ้ยนึกว่าคุณครู นักเรียนคือกันวะนักเรียนคือกันม.7คือกันโอ้เดี๋ยวใส่ชุดฟรีสไตล์เลย
ฟังใช่ไหม
เดี๋ยวเบิ่งห้องเรียนสบายดีสบายดีโอ้นี่บอกห้องม.7อ๋อ
เราได้ย้ายโต๊ะแล้วมันโคกๆไป
สบายดีสบายดี อ้าวเข้าไปแน่ผู้ใดเป็นคุณครู คุณครูเดี๋ยวอันผู้นี้บอกผู้คุณครูสบายดี <laughs> โอ้อันนี้เรียนอย่างอยู่นี่
นี่ก็อาจารย์สอน
อ๋อเสียงวิธีเสียงสิจบม.7แล้วยังเสียงบ่เปลี่ยนอยู่วะ <laughs> อ๋อวิธีเขียนเนาะวิธีเขียนเนาะมันคือมืดใช่หรอมากมืดมืดจังซี่บ่
อาจารย์สอนวิธี โดย
อันนี้ไม่ลุ้นสบายดี อันนี้เดี๋ยวเฮาให้เบิ่งสุดผู้ชายเอามาเป็นนายแบบให้เฮาแน่มาผู้ใดเอาจังซี่ก็ได้เอา สุดนักเรียนอยู่นี่น่ะแขนยาวเป็นบ่แขนสั้นได้บ่ ได้ที่กันเนาะแล้วก็ใส่ กางเกงขายาวเนาะย่างเทเลย จบแล้วสิเอาเมียบ่
บ่
ฮะผู้ใดสิเอาเมียนะจบนี่นะโอ้นี่ <laughs> ผู้ใดเอาเมียโอ้ยดูเอาเมียเนาะอันนี้เป็นห้องโรงเรียนนะอันนี้เดี๋ยวจบแล้วสิไปเอสอย่างต่อเวนดาร่าเนาะล่อป่ะนี่
เอาเมียคือกัน โดย
น่ารูปล่อได้นี่รูปล่อได้นี่ได้เมียแล้วบอกเอ้ยได้ผู้สาวแล้วบอก
ยังโสด
<laughs> ยังเนาะยังโสดอยู่เนาะโอ้ยเท้ายังเกาะ
วัน
เท้าวันเนาะเท้าวันเท้าวันเท้าวัน ท่านี้คือห้องเฮียนนะครับทำห้องเฮียนนี่ก็สุดประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ อันนี้ร่วมเงินซื้อเลขมาเนี่ย
แม่
โมแมนบ่
เก็บเงิน
อ๋อเก็บเงินเก็บเงิน
เก็บเงินสนุ่ม
อ๋อ ที่สิจบเนาะ อันนี้ก็หมู่ นั่งปาดเบิดเนาะ หมู่นั่งปาดเบิดเข้าไปติดตามสองสาวคำม้วนเมืองลาวเลยเด้อ <laughs> ติดตามกันเบิดแล้วบ่ สาวคำม้วนเมืองลาวอ่ะ <laughs> เออ
บาทเป็นเงินไง
อ่ะ โอเคสบายดีอันนั้นเดอันนี้หม้อหยังอันนี้หม้อหยังสบายดีสบายดีหม้อเจ็ดด้วยกันบ่โอ้จบเบิดแล้ว จบเบิดแล้วจะเอาไปเอ็ดอย่างต่อบ่นี่ ฮะผู้ใดสิไปเอ็ดเวียกอยู่ในเมือง ผู้ใดสิไปเอ็ดเวียกอยู่ไทย <laughs> หลายอยู่เนาะสบายดีสบายดีสบายดีคุณครูสบายดีสบายดีสบายดี อันนี้เป็นคุณครูคุณครูคุณครูเป็นวะคุณครู ครูสอนม.7มาเบิ่ง
เป็นเมื่อแล้ว
<laughs> อันนี้เก็บเงินจบเนาะเก็บเงินจบเสร็จแล้วก็เลี้ยงบ่ จองร้านไว้แล้วบ่จองร้านไว้ <laughs> หานเราอ่ะ <laughs> เมาคักๆบัดนี้ก็คือเป็นปกติของ การจบแหละนะการจบก็ต้องมารวบรวมเงิน อันนี้นางโอ้นางป้าเป็นหัวหน้าห้องบ่
โดย
บ่โอ้โธสมพ่อแล้วเนาะ
หัวหน้าห้องสุดโหด
เออสุดโหดเลยบ่
สุดโหดบ่ได้โหดปานนั้น
เออเป็นหัวหน้าห้องเอาม.7เบิดจบแล้วก็ขึ้นฮอดโรงเรียนบ่ถ้าจบ ขึ้นฮอดหมู่หลายกว่าเนาะ โอ้บ่ต้องจบนะสะผู้ใดบ่อยากจบในอยู่นี้
บ่มี
บ่มีบ่บ่มีบ่แนะนำตัวอันนี้นางหยังอันนี้
นางสุตตา
ซุก
สุตตา
ซื้อเรียนไหม
ดี
ดีน้องดีน้องดีอันนี้เด้โอ้โทษโทษ
สวัสดีน้องชื่อบัว
นางบัว
โดย
นางบัว
สบายดีชื่อคำไหม
เข้าไหม
คำไหม
ค่ำไหมโอ้ซื้อม้วนซื้อม้วนสาวข้ามม้วนนี้มีแต่คนซื้อม้วนม้วนทั้งนั้นเลยสาวข้ามม้วนซื้อม้วนอ้าวอันนี้นางหยัง
โดย
สวัสดีชื่อกีตาร์
ฮะ
กีตาร์
กีตาร์อดีตนี่บ่
โดย
โอ้คือบ่ <laughs> ซื้อแค้นซื้อพินอ้าวอันนี้นางหยังอ้าวแนะนำตัว
สบายดีน้องชื่อนางอึ่ง
นางอึ้ง โอ้มักกินอึ้งกันบ่นี่ <laughs> เว้าเล่นเว้าเล่น หนึ่งนางอึ้งอันนี้นางหยัง
สบายดี น้องชื่อนางแนท
จบไปแล้วจะไปประกวดนางงามแม่นบ่นี่ ฮะจบไปแล้วประกวดนางงามเอ้านางหยังอันนี้
สบายดีน้องชื่อนางวอน
นางว่อน
โดย
โอ้ จบไปแล้วเอ็ดหยังจบไปแล้วเอ็ดหยัง
อยู่เฮือนดำนา
อยู่เฮือนซื่อๆนอนให้นอนกินเงินพอเงินแม่ซื่อ <laughs> บ่ได้นะเอ็ดเวียกเด้อเอ็ดเวียกเอาอันนี้นางหยังอันนี้ปิด
โดย
อันนี้ยักอายอันนี้ยักอายเอาไหมเอาไหมเด้อปิดตามกินเอ็ดยักอายเอ็ดยักอายขึ้นเมื่อกี้นี่ นางหยัง นางเพลือ
อันซื้อน้ำหอม
น้ำหอม
โดย
โอ้แสดงว่าหอมเบิดมือเบิดเงิน ได้ซื้อหอมแสดงว่า
บ่ทาหยังก็หอมนะ
ตอนเกิดมาพอนี่คือสิท่าน้ำหอมมักน้ำหอมหลาย
แม่น
เพิ่นที่ติดสาวหลายคือสิล่อเนาะพอเนาะอ๋อ
โดย
นี่แหละน้องๆเขากะ จมขึ้นฮอดเนาะตอนมาเฮียนไอ้บ่อยากมาตอนจบเลยบ่อยากไปมันว่า
จบแล้วบ่อยากจาก
<laughs> โอ้ยบ่อยากจบเด้ เวลาตอนเฮียนนั้นเป็นกันทุกคนแหละก็คือ ตอนเฮียนเนี่ยก็บ่อยากเฮียน แต่ว่าตอนสิจบผัดบ่อยากไป <laughs> ก็ขึ้นฮอดกันเนาะขึ้นฮอดกันที่ห้องไหนห้อง 7/1 บ่
7/2
อ๋อ 7/2 7/2 กันเนาะโอเคขอบใจหลายกะจบมากอะเอ็ดเวียกเนาะเอ็ดเวียกเนาะเอ็ดเวียกแล้วแต่ไผจะแยกย้ายกันไปเอ็ดหยังฮะนะเนาะ โอเคขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะในอนาคตนี่คือเยาวชนนะครับของชาติเลยนะฮะเยาวชนของชาติเลยนะฮะ อ้าวถ่ายรูปกันแน่1 2 3โอเค <laughs> อ่ะนี่คือสันเฮียนครับมีม.7 กะน้องๆที่เรียนอยู่นี่ก็จะมีตั้งแต่ม.1ฮอดม.7 นะเอ้ยม.1ฮอดม.7 ม.1ฮอดม.7 บ่อยู่นี่ม.1ฮอดม.7 เนาะ อ๋อทั้งพุ้นทั้งพุ้นอ๋อมีอาคารเรียนทั้งพุ้นอี ทางนี้ก็คือบทสนใจแล้วก็คือ กูจบแล้วกูบทสนแล้วบทเรียนแล้วเนาะ <laughs> โอเคโอเคอ่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศโรงเรียนครับโรงเรียนนี่แหละโรงเรียน ก็จะมีป้าย บอกให้เอ็ดความดีตลอดเลย นะ อ่านออกปะ นี่แหละ <laughs> โอเค เอาขออนุญาตหนังนำเด้อบัดนี้เด้อพระเอกรูปหล่อโอ้เปิดหน้าหน่อยนะหล่ออยู่บ่ดิหล่อหล่ออยู่ได้เอาซื้อเท้ายังอันนี้
บ่รอ เท้าสินทสอน
สินสอนจบปั๊บเอาเมเลยมาเนี่ย <laughs> ไปต่อเห็นปะเรียนต่อ
บ่มีคนเอาอยู่
มีคนเอาโอ้ยยังมีคนเอาดอกผู้ใดมายมราชกับมาหาเพิ่นโลดผู้สาวทางใดอยู่แถวใดยังโสดอยู่กันนี่มาเอาเพื่อนเป็นแฟนโลดนะเอาแนะนำตัวนั่งยังนี่
อเล็ก
อเล็กซ์ ฝรั่งตัวนี้ เพราะเป็นฝรั่งเหรอ <laughs> นั่งนี้เด้
ลี
ฮะ
ลี
ลีอเล็กลี
ปาทานีบ่แม่น
โอ้อันนี้ซื้อ
ปาด
ปราด <laughs> อันนี้ยังก็เฮ้ยลืมซื้อเมื่อกี้
ซื้อซินี่
ซินีอ๋อซินีโอซินีซินีอเล็กลีซินีอเล็กลีป้าดฝรั่งล้วนๆเลย จบแล้วพี่เอ็นอย่างจบแล้วพี่เอ็นอย่าง
เฮ็ดเวียก
เอ็ดเวียกเนาะแล้วมีผู้ใดที่เรียนต่อบ่ อยากต่อบ่
บ่น่าจะบ่
บ่เนาะเอ็ดเวียกดีกว่าเนาะเอ็ดเวียกดีกว่าไอ้ว่าเอ็ดเวียกดีกว่าเอ็ดเวียกได้เงินหลายเด้อ
เลย เอาไปเฮียนเอาเสียเงิน
ได้เงินหลายกว่า อันนี้เด้ เอ็ดเวียกบ่
สิไป
หาสามีอยู่ไทย
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
โอ้ยวีไทยอยู่สิไปจังหวัดไหนมีพี่น้องอยู่ฮะนั่นบ่
มีอันแม่ไปก่อนแล้ว
โอ้อยู่แม่ไปแถวไหนกรุงเทพกรุงไทย
แถวขอนแก่นเนี่ยนะไกล
โอ้ขอนแก่นบ่อ๋ออยู่ขอนแก่นเนาะแม่อยู่ขอนแก่นก็จะไปอยู่กับแม่ขอนแก่น อย่าไปหลงสาวไทยเลย
ๆโอ้แฮงมักสาวไทย
สาวไทยเนี่ยเขามีแต่สาวไทยเนี่ยเขามีแต่ขี้ตัวเด็กน้อย <laughs> เอาเล่นเอาเล่นเดี๋ยวเขาสิหายเฮา โอเคฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนอยู่นี้มีฮอดม.1ตั้งแต่ม.1ฮอดม.7อันสั้นนี้เป็นของ
ปลาย
ม.ปลายทางพุ้นเป็นของม.ต้น
โดย
ไกลกันแท้โอ้ทีโรงเรียนใหญ่ขนาดเลยสนามฟุตบอล คนละฟะสนามฟุตบอลนะฮะ มื้อนี้ทางพุ้นเขาเรียนอยู่แม่นบ่
บ่
เอา
แต่ห้องม.7
ยังแต่ม.7
ยังแต่ม.7
ยังแต่ม.7ผู้อื่นเขาพักเบ่ล่ะ
โดย
พักเบ่ล่ะม.7ก็คือตอนนี้มาโฮมเงินกันแล้วก็ กินเหล้า
เอาบ่
<laughs> เตรียมเลี้ยงกันแล้วแม่นบ่นี่
เกี่ยวเซ็งมื้ออื่นก็รวม
อ๋อเตรียมเสงก็คือเสงนี่คือสอบนะฮะเสงนี่คือสอบก็จะสอบกันมื้ออื่น
โดย
อ่านหนังสือกันเบิดแล้วบ่
ยัง
ยัง สำนักบ่ค่อยอ่านดอกมุละหน้าห้องสอบพุ่นละ <laughs> เอาแบบ อันไฟอันล้นดาก <laughs> ใส่เบียงสันกะบ่ได้อ่านนะฮะเอาโอเค จักสิเว้าอย่างหลายอ้ายกะ โอเคเนาะโอเคเนาะโอเคโอเค อ่ะเรียบร้อยครับก็ทักทายให้มาเบิ้งบรรยากาศที่โรงเรียนกันไปที่เรียบร้อยน้องเขาจะจบม.7กันแล้วนะฮะอยู่นี่มีฮอตม.7นะฮะแล้ววันนี้เฮาก็ต้องได้เวลาล้ำลาแล้วนะครับเขาต้องออกเดินทางนะฮะกลับเข้าสู่เมืองท่าแขกแล้วก็ข้ามฝั่งใดก็ข้ามนะฮะ โอเคเด้อเดี๋ยวอ้ายเดินทางกันเด้อบัดนี้เด้อโชคดีเด้อบ๊ายบายมีโอกาสเดี๋ยวมาเถอะนาไปเรียนบ้านน้องปาดก็ได้นะเรียนบ้านหนังเรียนน้ำน้องกาดหาเอ็ดยังกินเฮา เนาะเดี๋ยวนู้นล่ะเดี๋ยวยังจะให้น้องปาดนัดอีกเถอหนึ่ง มาอีกเถอหนึ่งอยู่เด้อเอาบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบายโชคดีโชคดีบ๊ายบายเดี๋ยวไปทักให้ทักคุณบ๊ายบายนำ เอาบ๊ายบายเร็วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายบายบ๊ายบาย ขอให้สอบผ่านเด้อ ขอให้สอบผ่านเด้อยังบ่เสียงไงวะนี่ยังบ่เสียงขอให้เสียงผ่านเอาเว้าฮิตเอาเว้าถือกันละเสียงผ่านขอให้ทุกคนเสียงผ่านอ้าวอวยพรให้เรียบร้อยแล้วพลาดแน่นอน <laughs> เอาไปก็เด้อไปลุ้นเด้อเอาบ๊ายบายขอให้เสียงผ่านเด้อ
โดย
นะ
ขอบใจหลายๆ
ขอบโดยเอาไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย ไปก่อนไปดิ ครับเส้นทางการเดินทางเฮ้านะฮะเดี๋ยวออกจากโรงเรียนแห่งนี้นะครับผมจะต้องแล่นออกไปเมืองท่าแขกให้จะทันเรือวะเนาะตอนจะต้องไปให้ทันเรือฮะ สบายดีอันนี้7/2 7/2วัยรุ่นวัยรุ่นสบายดี เอา ไปก่อนมานี่ บ๊ายบาย กินน้ำแน่ <laughs> แซ่บหลายอันนี้ก็ม.7บ่ เก่งผ่านนี่บ่ บ่ผ่าน <laughs> โอเคไปแล้วเฮา ปิดโรงเรียนให้เขา จื้อไปแล้วไปแล้ว